I'm getting bugged driving up and down the same old strip. I gotta find a new place where
I love to go dot com slash shop.
เรื่องของการกันสั่นเขาบอกว่าเลนส์ สิบแปด ห้าห้า stm ตัวเนี้ยกันสั่นสี่ stop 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 ว่าไอเลนส์ตัวนี้ใช่ไหมมันมีกันสั่นสี่ stop เนี่ยมันคืออะไร เอาเป็นว่า stop คืออะไรก่อน stop เนี่ยมันก็คือจริงๆก็เคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วนะ ในสมัยที่พูดเรื่องเลนส์สมัยยังสาวๆอยู่คลิปแรกๆ
ตอนนี้ดูมีร่องรอย
ถ้าเราใช้เลนส์ที่ไม่มี IS นะเอาปกตินะ เราก็รู้กันมาว่าถ้าเราจะเปิด speed shutter เนี่ย เราจะต้องเปิดที่เท่ากับทางยาวโฟกัสที่เราใช้เท่ากันหรือมากกว่า คือถ้าเกิดใช้ทางยาวโฟกัส ห้าสิบ เราก็จะบอกกันว่าอ่าใช้ speed shutter หนึ่งต่อห้าสิบ นะอย่างนี้ใช่ไหมเพราะเราก็กลัวมันจะสั่นภาพจะเบลอ แล้วพอมีกันสั่นเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่ามันกันสั่นสี่ stop เอาอะไรแล้วไงสี่ stop อะไร อะไรเหรอ แล้วเราก็รู้สึกเราไม่อยากรู้มากกว่านี้ ก็ใช้เท่าไปเถอะใช้ใช้เท่าทางยาวโฟกัสไปจบเรื่อง แต่มันไม่ได้ค่ะ ในเมื่อเขาให้อะไรเรามาเราก็ต้องรู้ว่ามันใช้ยังไงใช่ไหมทีนี้การที่เขาให้กันสั่นสี่ stop คราวนี้เขาบอกว่ามันมีกันสั่นเนี่ย
อืม
แน่นอนคือเราสามารถที่จะ set speed shutter ให้มันต่ำกว่าที่ควรจะเป็นได้
อืม
เพราะในเมื่อมันมีกันสั่นนะมันมีตัวช่วยให้เรานิ่งขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ควรจะใช้มันแสดงว่าเราถือถ่ายรูป speed shutter ที่ต่ำกว่าหนึ่งต่อห้าสิบได้สมมุติอ่ะทีนี้มันต่ำกว่า แล้วมันต่ำกว่า ก็ดีอะดิ แล้วเท่าไหร่ดีอะละ
ก็ใช่นั่นแหละประเด็น <laughs> เท่าไหร่ละนั่นแหละประเด็นคือคือฉันต้องคำนวณฉันฉันจะถ่ายรูปฉันต้องคำนวณอีกเหรอเนี่ยฮะ
เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้มีการศึกษา
มันมีแบบสูตรอะไรให้อย่างงี้บ้างไหมอะไรอย่างงี้
มันมีมันมีมันมีเราจะบอกให้
เหรอ
โอเค เขาบอกว่า stop เนี่ยมันคือขั้น กันสั่นสี่ stop มันก็คือกันสั่นสี่ขั้น ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเนี่ย <laughs> ชีวิตยัง
ยังยัง
ชีวิตยังลำบากเท่าเดิมอยู่
ยังเหมือนเดิม
โอเค คราวนี้มาเอาใหม่คำนวณให้เห็นภาพ สมมติว่าถ้าเราใช้ speed shutter เอาเป็นหนึ่งต่อหกสิบแล้วกัน คือเราใช้หนึ่งต่อหกสิบเพราะอะไร เพราะว่าเราถือเลนส์อันนี้ใช่ป่ะ สิบแปด ห้าห้า แล้วเราจะใช้ทางยาวโฟกัสที่ห้าสิบห้าเพราะฉะนั้นสูตรธรรมดาธรรมดา
อืม
speed shutter ที่เราจะใช้ก็คือ
หนึ่งต่อห้าสิบ
เราใช้ทางยาวโฟกัสห้าห้า
หนึ่งต่อหกสิบ
ถูก
อ๋อ
เราจะใช้หนึ่งต่อห้าห้าเพราะมันไม่มีให้เราเซตเราก็เลยจะต้องใช้หนึ่งต่อหกสิบทีนี้มันคิดยังไง มันคิดอย่างนี้ คือถ้าเราใช้ speed shutter หนึ่งต่อหกสิบใช่ป่ะ เราเอาหกสิบมาหารสอง
อืม
ก็เป็นสามสิบถูกป่ะ
ใช่
อันเนี้ยที่ทางยาวโฟกัส ห้าสิบห้า มีกันสั่นหนึ่ง stop เราสามารถ set speed shutter ได้ที่หนึ่งต่อสามสิบ อันนี้คือหนึ่ง stop
อืมอืม
อ่ะ แล้วถ้าสอง stop คืออะไร เราเอาหนึ่งต่อสามสิบ เอาสามสิบเนี่ยมาหารสอง
อืม
เหลือสิบห้าถูกป่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น stop ที่สองคือที่ทางยาวโฟกัส ห้าสิบห้า เราเปิดกันสั่นสอง stop เราเปิด speed shutter ได้ที่คือหนึ่งต่อสิบห้า
อืมอืมอืมก็คือหารไปอีกชั้นหนึ่ง
หารไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วพอ stop ที่สาม เอาสิบห้าเนี่ยมาหารสอง
อืม
ก็จะเหลือ เจ็ดจุดห้า
อืมอืม
นั่นหมายความว่าเราสามารถถือได้ที่ speed shutter หนึ่งต่อ เจ็ดจุดห้า นี่คือแค่สามนะ stop ที่สี่ เราเอา เจ็ดจุดห้า มาหารสอง จะได้ สามจุดเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นที่ทางยาโฟกัส ห้าสิบห้า มอมอ เราเปิดกันสั่นสี่ stop เราก็สามารถลด speed shutter ได้เหลือ
หนึ่งต่อสี่
หนึ่งต่อสามจุดเจ็ดห้า ถูก ที่ครูพูดถูกเพราะว่ามันไม่มีให้เราเลือก
อ๋อ
หนึ่งต่อ สามจุดเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นคือ หนึ่งต่อ สี่ ถูกต้อง พอเข้าใจเนอะ
เอาแล้วมันมีสูตรไหมง่ายๆนะต้องมาหารเป็นชั้นๆอย่างเงี้ย
เอาใช่สิ
แบกไปนู่นแล้ว
ทีนี้อะอย่างที่ครูพูดแล้วแล้วถ้าเราใช้ทางยาวโฟกัสพวกแบบสองร้อยใช้ใช้เลนส์ทางยาวโฟกัสอื่นบ้างเงี้ยเราต้องมานั่งคิดอย่างนี้เหรอแล้วเรามีเลนส์เราทำให้เราไม่อยากซื้อเลนส์เพราะว่าเราขี้เกียจมานั่งคิดว่าเราจะใช้ IS เท่ากี่ stop หรือ speed shutter ลดลงได้เท่าไหร่ถูกไหมไอ้เลนส์ซูมพวกเจ็ดสิบสองร้อย
นั่นแหละไม่เคยใช้เลยอี stop stop เนี่ย
ไม่เคยไม่เคยเพราะว่าไม่รู้ไงว่าเราจะปรับเท่าไหร่ถูกไหมก็เลยเอาปลอดภัยไว้ก่อนก็คือเท่าทางยาวโฟกัส
ใช่ ใช่ใช่
คือพี่เนี่ยเคยสงสัยไอ้ stop เนี่ยคือหมายความว่าถ้าเรากดลด speed shutter หนึ่งแกล็กมันหมายถึงหนึ่ง stop หรือเปล่าวะ สงสัยไหม พี่สงสัยถามว่ามันใช่ไหมคำตอบก็คือไม่ใช่นะ
อืม
หนึ่งแกล็กของการลด speed shutter เนี่ยไม่ใช่หนึ่ง stop ปกติเนี่ยเวลาเราปรับ speed shutter คือตรงนี้ใช่ไหมหนึ่งแก๊กสองแก๊กสามแก๊กอย่างนี้ถูกป่ะไอ้หนึ่งแก๊กอย่างเงี้ย
อ่า
มันคือหนึ่ง stop หรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ใช่ตามค่า setting ของกล้องที่มาจากโรงงานหนึ่งแกล็กคือหนึ่งต่อสาม stop เพราะฉะนั้นถามว่าหนึ่งแกล็กคือหนึ่ง stop ไหมไม่ใช่แน่นอนอยู่แล้วมันไม่ถึง stop เลยหนึ่งต่อสาม stop ทีนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาแล้วเราจะปรับได้ไหมมันมีให้เราเลือกไหมอะถ้าคุณบอกว่าเป็นค่า setting มาจากโรงงานแสดงว่าเราต้องเลือกได้ถูกต้องเราเลือกได้แต่มันก็ไม่มีเต็ม
อ๋อ
stop ให้เราสิ่งที่มันมีมาให้คือหนึ่งต่อสาม stop หรือหนึ่งต่อสอง stop คุณก็เลือกเอาว่าจะเอาอันไหน
อันไหนมันง่ายกว่ากัน
อันไหนมาได้กันพวกตกเลขก็จะบอกว่ามันยากทุกอันเลยค่ะพี่ทีนี้พูดเอางี้ถ้าในตกเลขแล้วเนี่ยนะเราก็เอาเป็นว่าเราแกลกน้อยก็น่าจะดีใช่ไหมเพราะส่วน
โอ้
part สมองความจำเราก็จะไม่ค่อยมี
ใช่
แล้วเอาแกลกน้อยไว้ก่อนถูกไหมเราก็เซตไปที่หนึ่งต่อสอง stop ดีกว่าดีไหม
เออ ให้หมุนน้อย
อ่ะทีนี้เซตยังไงอ่ะกดที่เมนูนะแล้วก็ Custom Function ประแจตัวสุดท้าย
นี่
นะ
ก็เข้าไป
แล้วก็เลือกแท็บแรกอะเลือก C Function หนึ่ง เออ อันนั้นเลยอันนี้เลยแหละ
C ฟังก์ชัน
อ่ะ
อ่า
อันเนี้ยสังเกตดูนะ ที่เราเลือกไว้เนี่ยคือหนึ่งต่อสาม stop คือมันมาจากโรงงาน
อืม
ทีนี้เราอยากจะเลื่อนเป็นหนึ่งต่อสอง stop ใช่ไหมเราก็เลื่อนลงมา อ่ะ กดเซต เรียบร้อย คราวนี้อ่ะเราเราปรับแล้วนะว่าอันนี้คือหนึ่งแกลกคือครึ่ง stop หรือหนึ่งส่วนสอง stop ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้หนึ่ง
อืม
stop เราก็ต้องแกลกแกลก ถูกไหมถ้าเราบอกว่าสี่ stop ล่ะ มันจะกี่แกลกกัน แกลกแกลกคือหนึ่ง stop แกลกแกลกที่สองคือสอง stop แกลกแกลกที่สามคือสาม stop แกลกแกลกที่สี่คือสี่ stop รวมแล้วเนี่ยสรุปว่าแปดแกลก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 
ต้องเอามาขีดเป็นเส้น
ก็เอาก็ยังดีป่ะล่ะ ดีกว่า ตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้ชีวิตฉันเนี่ยมันกี่ stop แล้ว อย่างน้อยฉันรู้ว่าอ่ะแกลกหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ ถูกไหมสองแกลกหนึ่งใช่ไหมอีกสองแกลกก็จะได้อีกหนึ่งอีกสองแกลกได้อีกหนึ่งสรุปว่าเราอยากได้สี่ stop แล้วก็แกลกไปแปดครั้ง
แก๊กแก๊ก
หนึ่ง stop
หนึ่ง stop แก๊กแก๊ก
สอง stop
แก๊กแก๊ก
สาม stop
แก๊กแก๊ก
สี่ stop
เฮ้ยได้จริงด้วยอ่ะเนาะ
เออทีนี้บางคนบางคนไม่อยากเปลี่ยน คือเขาอะชอบที่จะปรับ speed shutter แบบค่อยๆ ปรับ คือนึกออกไหมเวลาตอนเราใช้โหมด M เวลาเราจะปรับแสงอะเราจะปรับให้แสงมันพอดี
อ่า
เราก็อยากค่อยๆ ปรับอะเราไม่ได้อยากจะไปฮวบฮาบขนาดนั้น
อืม
บางคนเขาก็อาจจะไม่อยากเซตเป็นหนึ่งต่อสอง stop เขาก็ยังอยากใช้หนึ่งต่อสาม stop แล้วคนพวกเนี้ยเขาจะปรับ stop ยังไง เขาก็ทำอย่างนี้ เขาก็ใช้ logic เดียวกันอะเขาต้องการสี่ stop
อืม
เขาก็ต้องสิบสองแกลกก็คือถ้าเกิดว่าเป็นหนึ่งต่อสาม stop อ่ะ ก็คือคุณจะต้องแกลกไปทั้งหมดสิบสองครั้ง ถึงคุณถึงจะได้สี่
ใช
stop
่
ทำยังไงทำให้ดู ครูไปปรับกลับให้มันเป็นหนึ่งต่อสาม อ่ะ ทีนี้ลดหนึ่งแกลก มันจะเท่ากับหนึ่งในสาม
อึก
สองแกลก อ่ะ สามแกลก
อืม
อ่ะ ได้หนึ่ง stop เห็นปะหนึ่งต่อสามสิบพอดี
อืม
อ่า ทีนี้เนี่ย stop ถัดไปที่เราต้องได้คือสิบห้าอ่ะ กี่แกลกลองดู
หนึ่งสองสาม
อ่า ถูกป่ะ ทีละสามแกลก เอาสี่ stop ก็สิบสองแกลก อ่ะ ลองลดดูซุดหนึ่งต่อสิบห้าแล้ว เราจะให้เหลือครึ่งหนึ่งก็คือเจ็ดจุดห้า
หนึ่งสองสาม
อ่ะ เจ็ดจุดห้าไม่มีเอาแปด
อืม
stop สุดท้าย
หนึ่งสองสาม
นั่น เป๊ะ อ่ะ เข้าใจแล้ว ตอนนี้ครูก็เข้าใจแล้วนะคะว่า stop คืออะไร
graduate แล้วตอนนี้ graduated วิชาคณิตศาสตร์
จบคณิตศาสตร์แล้วนะคะ ทีนี้เราจะบอกว่าการที่เขาบอกว่ากันสั่นสี่ stop เนี่ยมันใช้ได้จริง เราจะปรับหนึ่งต่อสี่ก็ได้ที่ช่างยาโฟกัสห้าสิบห้าแต่ว่ามือต้องนิ่งนะ คือไม่ใช่ว่าโอ้มันปรับได้ มันปรับได้อะมันหนึ่งต่อสี่หนึ่งต่อสี่เต้นไปถ่ายไป
แต่มืออย่างนี้
ไม่คือจริงๆอยากจะบอกว่ามันต้องนิ่งอ่ะ มันคือต้องเราช่วยและกล้องช่วยในเคสที่แบบว่าแสงน้อยมากๆอ่ะ แล้วเราอยากให้ speed ช้าๆ แล้วเราไม่อยากดัน ไอ เอส โอ เยอะไปกว่านี้แล้วอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยเราได้ระดับหนึ่งถ้าเราแบบ อ่ะนิ่งอึ๊บกั้นหายใจตอนกดชัตเตอร์อึ๊บอย่างงี้ มันก็จะช่วยเราได้ แล้วแต่คนด้วยคือใครที่มือสั่นมากสั่นน้อย เดี๋ยวเรามา test ที่ดูดีกว่าว่ามี IS ที่สี่ stop ทุกคนออกมาได้เหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวจะลอง test กันสามคน มีเก้าครูแล้วก็ director เนี่ยจะมา test ให้ดูนะ มันจะได้ความต่างเพราะทุกคนเนี่ยมี skill ต่างกัน พี่เนี่ยเป็นคนมือสั่น ครูอาจจะรู้สึกตัวเองมือสั่น แต่พี่อาจจะสั่นกว่า
ก็อัดยาเข้าไปก่อน
อัดยาใช่ไหมแล้วก็ director เนี่ยเป็นคนมือนิ่งที่สุดเพราะเป็นคนถ่ายวิดีโออยู่ตลอดเวลา
แขนนี่จะมีกล้าม
แขนจะมีกล้ามเป็นมัดๆนะ เหมือนปู โอเคนะ ลอง test ดีกว่า สามคนเนี่ยมา test แล้วก็ให้โอกาส stop ละสามรูป ถ้าสมมติว่า stop แรกถ่ายรูปชัดแล้ว โอเค เรียบร้อย มา stop ที่สองเลย อุ้ย stop ที่สองภาพแรกก็ชัดเลย มาสองสามเลย stop สามอุ้ยตายแล้วภาพแรกไม่ชัดให้โอกาสถ่ายใหม่อีกสองครั้ง ถ้าอีกสองครั้งก็คือสามครั้งแล้วยังไม่ได้ก็ถือว่าต่ำกว่านี้คุณถือไม่ได้แล้วนะ ลองอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากที่หนึ่ง stop ก่อนนะ ก็คือหนึ่งต่อสามสิบนะเอานะคะ เราจะไม่ขี้โกงเท้าอะไรทั้งสิ้นนะ อ่า อันนี้คือหนึ่ง stop ชัดมาก้าวโฟกัสไปที่นี่
ชาร์จ
ชัดนะ โอเค ถัดมาลงไปอีกหนึ่ง stop เลยก็คือ
หนึ่งต่อสิบห้า
หนึ่งต่อสิบห้าค่ะ โอเคนะ ตอนนี้เป็นกันสั่นสอง stop ละ เดี๋ยวนะ
กำลังรวบรวมลมปราณอยู่ใช่ไหม
<laughs> คือไม่ไม่เคยจะถือน้อยขนาดนี้เลยเลนส์วายไม่ถือน้อยขนาดนี้เลยนะ โอเค เรามาซูมดูกันดีกว่า ชัดไหม
ชาร์จ
เย้ ถัดมา stop ที่สามนะคะ
หนึ่งต่อแปด
หนึ่งต่อแปด โอเคนะ อันนี้เป็นกันสั่นสาม stop แล้วนะ นะคะ เอาแล้วนะคะ
เขาจะผ่านได้หรือไม่อะนะ
ดิฉันต้องการความนิ่ง อย่าให้ดิฉันหัวเราะนะ โอ้โห เสียง speed มันทรมาน เสียง speed shutter มันทรมานมากเลย
ผ่านหรือไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเหรอ
เบลอมา ถือว่าเบลอมา พี่ว่าเบลอนะ ได้โอกาสอีกสองรูปนะ อย่ามาทำให้ขำนะ เพราะนายนะเมื่อกี้
อะไรเหรอ ชัดปะ
ชัดถือว่าไม่ชัดนะอย่างเงี้ยชัดมา
ไม่ชัด
ไม่ชัด คือคนก็ยังหายใจนะเฮ้ย ชัดนะ ชัด ชัด
ผ่าน
ต่อมาต่อมาค่ะ stop ถัดมาเลยนะคะ หนึ่งต่อสี่ค่ะ stop สุดท้ายแล้ว
มาดูที่ว่าเขาจะทำได้หรือไม่
โดนไมค์ว่ะอ่ะอ่ะ นะคะ โอเคนะอันนี้เป็นสีกันสั่นสี่ stop แล้วนะ
รวบรวมพลัง
เสียง speed มันช่างทรมานเสียงอย่างนี้เนี่ยมันเบลอแน่ๆมันเบลอจริงๆ <laughs> ขออีกที เราว่ามันเบลอนะ จริงๆคนเราจะถ่ายรูปถ้ามันต้องกั้นหายใจกันขนาดนี้ไม่ต้องถ่าย ครั้งสุดท้ายนะ
มันเหมือนแบบไปยิงนกอะไร
เบลอสรุปว่าดิฉันเนี่ยนะคะได้แค่สาม stop เท่านั้น สาม stop แบบเกือบตกด้วยสรุปว่าสำหรับเก้าแล้วเนี่ยสอง stop ก็พอละอ่ะถัดไปตาครูดีกว่า
เป็นจะเริ่มที่หนึ่ง stop ก่อนนะ เป็น speed shutter หนึ่งต่อสามสิบ อันนี้คือไม่เบลอใช่ไหม
ถูกไม่เบลอ
เมื่อกี้ไม่เบลอ งั้นก็จะเลื่อนไปเป็นสอง stop หนึ่งต่อสิบห้า
ไม่เบลอ
ไม่เบลอ
อ่าสอง stop กระจอก
ต่อมา
สาม stop
สาม stop คือหนึ่งต่อแปด เบลอแล้วจ้า
เหมือนไอเลยอะ
เบลอแล้ว เหลืออีกสองลูก
เฮ้ยผ่านอ่ะผ่านไม่เบลอ
ผ่านเนาะ
โอ้ยครูมือนิ่งกว่าฉันได้ยังไงตบมันเลยเด็ดพี่
คุณพระ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเบนจะข้ามไปที่สี่ stop
โอเค
ก็คือหนึ่งต่อสี่
yes
ไม่รอด
ดูอย่างนี้เห็นเลย
ดู ดูอย่างนี้ก็เห็นว่ามันเบลอนะคะ โอ้กลายเป็นเด็กซ้อนกันสองตัว
คุณมีโอกาสอีกสองรูปค่ะ ตบมันเลย
เหมือนจะเบลอ เบลอจริงๆ เบลอ
อ่ะสุดท้ายละ
โอกาสสุดท้าย เป็นยังไงเนาะเบลอจ้ะ เบลอจ้ะ
ไอเสียงหัวเราะนะ ดู
ได้แค่ สาม stop
สาม stop
สาม stop เท่านั้น
แต่ก็ถือว่ามือไม่สั่นนะสาม stop นี่เก่งแล้วนะ
ใช่ เพราะว่าสาม stop แล้วรูปรูปที่สอง ของเราสาม stop รูปที่สาม
เดี๋ยวผมก็จะเริ่มนะครับจากหนึ่ง stop หนึ่ง stop เท่าไหร่นะหนึ่งต่อสามสิบใช่ป่ะ
ใช่
งั้นผมจะเริ่มแล้วนะ อันแรกเลยคือหนึ่ง stop อ่าชัดไหมครู
โอเคชัดอะแต่พี่บอมยังไม่ได้ปรับ ไอ เอส โอ เหรอ
เหรอถ่ายรูปต้องปรับ ไอ เอส โอ ด้วยเหรอ
อะไรนะ ถามอะไรเนี่ย
ถ่ายรูปต้องปรับ ไอ เอส โอ ด้วยเหรอ
เอาครูเบิร์ต
สอนไม่จำ กล้าเบิร์ด director เหรอ
จริงๆเป็นมุกนะฮะ
เหรอเป็นมุก
ครับเป็นมุก
แต่นายกดชัตเตอร์ไปแล้ว
แต่กดไปแล้วโอเคฮะต่อไปผมจะไป stop ที่สองก็คือ
หนึ่งต่อสิบห้า
อืมเฮ้ยครูนี่มันใช้ได้ฮะ
ก็พี่ก้าวสอนนะคำนวณ
นะ
สอนคำนวณ
จบ graduate แล้ว
โอเค ปรับ ไอ เอส โอ นะครับปรับแล้วนะครับเดี๋ยวจะหาว่าถ่ายรูปไม่เป็นนะฮะ อันนี้ stop ที่สองนะครับชัดไหมครู
ชัด
ชัด
โอเคยังชัดอยู่
หนึ่งต่อสิบห้าคือสอง stop เนี่ยยังรอดนะฮะลงเป็น stop ที่สามคือหนึ่งต่อแปด อันนี้ต้องตั้งใจหน่อยฮะ
สังเกตกล้ามนะคะ กล้ามที่มันเป่งขึ้น
ไอ้พูดอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวมือสั่น ผมว่ากล้ามแม่งไม่ช่วยว่ะแม่งพูดให้ผมขำว่ะ แม่งโกงอ่ะ ได้ไหมวะเนี่ยโอ้โหเบลอเบลอ
เบลอ
นี่อะไรเนี่ย
หนึ่งสาม
สาม
stop
สาม stop ภาพแรกก็เบลอไปแล้ว
หนึ่งต่อแปด
เอานะครับ
เอาใหม่
เมื่อกี้โดนโกงนะฮะ
เบลอ ยังเบลออยู่
อันนี้คงจะเป็นโอกาสสุดท้ายของผมแล้วนะครับว่าผมจะได้ที่สาม stop เหมือนชาวบ้านเขาหรือเปล่า
ชิมจะผ่านได้หรือไม่
คือกล้ามเนี่ยดูไม่ค่อยมีประโยชน์เลย
โชว์กล้าม ดูดิเขาเขา
ไม่มีประโยชน์นะกับการถ่ายรูป
มันใหญ่มากอ่ะ
คือเพลงมันมันขนาดนั้นเลยฮะ
อ่าเดี๋ยว relax ก่อน relax ก่อนต้องไม่เกร็ง โอกาสสุดท้ายของฉิมนะครับ
เฮ้ยชัด
โอเค
ผ่านแล้ว
แทบตาย นี่ต้องไปถึง stop สุดท้ายเลยใช่ไหม เมื่อกี้เกือบตายไปแล้วนะเว้ยโอเคครับต่อไปเป็น stop ที่สี่ก็คือหนึ่งต่อสี่ฮะผมจะเป็นคนแรกที่ทำได้ป่ะ
อ่ะต่อไป เบลอ
เลย
อ่ะเอาใหม่
โอเคฮะเหลืออีกสองครั้งฮะ ผมอาจจะเป็นคนแรกที่ทำได้ก็ได้ ผมว่าคนเราอะต้องมีความเชื่อก่อนฮะ ต้องเชื่อก่อนฮะว่าเราจะทำได้ฮะผมเชื่อใน Canon ฮะ
Canon เกี่ยวอะไรกับคุณวะ
ก็นี่ใช้กล้อง Canon อยู่ผมผมเชื่อผมเชื่อในนิคอนฮะแต่ผมใช้
แนบกับตัวล่ะ
Canon เนี่ยเหรอ มันจะใช้ได้เหรอผมเชื่อมั่นใน
ไม่ได้
Canon นะ
เอาแล้วครูเขาจะแนะนำอ่ะ
พี่บอมเอาเอาแขนแนบกับตัวอย่างนี้ได้ไหม
ครับ แค่เนี่ยแนบนี้นะ
เออ
แล้วทำไมเองไม่ทำล่ะครับ
แนบแบบ ก็เป็นก็ทำแล้วมันเบลอไง
ทำทำ
อ๋อเหรออ๋อมันอ๋อทำแล้วมันเบลอใช่ไหม
อ่า
อืม โอเคนะครับ สองครั้งสุดท้ายของผม รู้สึกเลยนะตอนที่กดชัตเตอร์เนี่ย
เลอ
โอเคครั้งสุดท้ายของผมนะครับ ความเชื่อ
เอาเรานี่ครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ครั้งสุดท้ายแล้วฮะ
สุดท้ายแล้ว
ความเชื่อจะเป็นไปได้ไหม ผมไม่ใช้นี่แล้วฮะ ถอดแว่นนะ
จะถอด
ถอด แก้ผ้าถ่ายเลย
ต้องการความเป็น natural
เฮ้ยมันพูดให้ผมขำเงี้ยมันโกงว่ะ
มันเป็นการทำลายคู่ต่อสู้
เบลอนะคะ
เบอร์ ไม่ว่าถอดอะไรก็ไม่ช่วย
ดีที่ห้ามถอดเสื้อไว้ก่อน
<laughs> สรุปแล้วเนี่ยครูเนี่ยจะมือนิ่งที่สุด
จริงเหรอเนี่ย
ใช่
เวอร์มากอ่ะปกติแบบเป็นไม่ได้เลยอ่ะมือสั่นตลอด
stop ที่สามได้รูปที่
สอง
สอง stop ที่สามเราได้รูปที่สามแล้วฉิมอะ
ที่สามเหมือนกัน
อ๋อเราเท่ากันเพราะฉะนั้นกล้ามไม่มีประโยชน์นะคะ ยกไปทำไม นะมือไม่ได้นิ่งขึ้นนะ
ก็ผมเอาไว้ยกไอ้พวกกระเป๋าพวกนี้ไงเนี่ย
โอเค
โหยกของหนักๆกล้าม
โอเคให้อภัยได้
อ่า
นะเราก็จบกันไปก็เข้าใจมากขึ้นแล้วว่าไอ้สี่ stop กันสั่นสี่ stop มันคืออะไรนะ
สรุปว่ามันใช้ไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าเราแก่ไปแล้ว
บางคนทำได้อย่างบางคนเนี่ยถือห้าสิบที่หนึ่งต่อยี่สิบห้าได้อย่างคนนั้นคือฝึกมาไงเพราะว่าเขาก็ดีไซน์มาคือเลนบอกว่าเฮ้ยได้นะสี่
เนาะ
stop แต่คุณก็ต้องเก่งด้วยไง
ก็ประมาณนี้ล่ะก็คือเรียกว่ามีประโยชน์ในสถานการณ์ที่แสงน้อยแล้วเราต้องการ speed shutter ช้าๆเพื่อให้แสงเข้ามาเราไม่อยากดัน ไอ เอส โอ เพิ่มมากกว่านี้แล้วนะก็จะมีประโยชน์